ของโค้ชฟอกอีกทีนึงเออนะคะ เป็นเทพของการเคลื่อนคนเลยนะคะ ซึ่งอดีตนะคะ ตัวท่านจบปริญญาตรีโทค่ะ วิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบังค่ะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีนะคะ แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจที่เป็นของจริงค่ะ และตัวท่านนะคะใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตในการค้นหาบ้านหลังสุดท้ายค่ะ จนมาพบกับธุรกิจนูสกินนะคะ ผ่านการแนะนำของคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ เรียกว่าการเจอกันครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมาย ปัจจุบันตัวท่านประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่ง Presidential Director Platinum และ Circle of Excellence One ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลขแปดรัวๆเข้ามาในช่องแชทเลย กดแปดแปดแปดรัวๆเข้ามานะคะ แทนการต้อนรับนะคะ คุณโป้งรภสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเค สวัสดีครับผมนะฮะ ขอเลขแปดแปดรัวๆนะครับ ให้กับสุดยอด เอ็ม ซี แบ่งปันในวันนี้ด้วยนะครับ นะครับ และ แปดแปดแปด รัวๆให้กับสองท่านนะฮะ คุณฟ็อกและคุณรันด้วยนะครับ นะนะครับ นี่ผมเป็น เอ่อ พ่อของคุณฟ็อกไปแล้วนะฮะ โอเคนะ นะ รู้สึก รู้สึกอายุ อายุมากขึ้นอย่างฉับพลันเลยนะ นะ อย่างงั้นถ้าเกิดว่า เอ่อ ผมเป็น เดี๋ยวนะ เป็นคุณพ่อของคุณฟ็อกใช่ไหมนะฮะ แสดงว่า เอ่อ พี่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเป็นคุณปู่ของคุณฟ็อกละนะฮะ นะฮะ ยังไงขอเลขสองสี่สองนะฮะ รัวๆห้องแชทนะครับ ให้กับพี่หนึ่งกับพี่จินะครับ ที่นะสรรสร้างนะงาน เอส โอ นะครับ ให้กับเราด้วยนะครับ อ่า นะ ก็ เมื่อกี้แก้ข่าวนิดนึงนะครับ เอ่อ พี่หนึ่งเนี่ยจบปริญญาตรีนะครับ จากที่ที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ไปต่อเนี่ยปริญญาโทสองใบเนี่ยจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมนะครับ ใครว่าพี่หนึ่งสุดยอดนะ ก็พิมพ์สองสี่สองให้พี่หนึ่งรัวๆเลยนะครับ โอเคนะ ก็วันนี้นะครับต้องบอกว่า เอ่อ เนื้อ เนื้อหาในวันนี้คือการเทคนิคในการทำเคสยังไงใช่ไหมให้เราเนี่ยสามารถมีคนไปงาน เอส โอ มากขึ้นนะครับ วันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่างาน เอส โอ เนี่ยนะครับ มันเป็น มันเป็นลูปใหญ่สุดที่อยู่ตรงกลางของผังการเคลื่อนคนของ โอ ที จี ใครเคยเห็นภาพนี้พิมพ์เลขหนึ่งในห้องแชทหน่อยนะครับ คือวันนี้งาน เอส โอ เนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนี่คืองานที่มีความถี่นานที่สุด นานที่สุดก็คือมีความถี่ในการจัดเนี่ยนะครับ สี่ สี่เดือนเนี่ยต่อหนึ่งครั้งนี้นะ อ่า ทีนี้ถ้าเราเข้าใจลูปตรงเนี้ยเราจะรู้ว่าคนในงาน เอส โอ เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำลูปข้างนอกเนี่ยแล้วมีคนอยู่ตามลูปนั้นเนี่ยปริมาณที่เยอะด้วย คือความหมายคือในวันนี้ผมผมเข้าใจด้วยว่าวันนี้ เอส โอ เนี่ยจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ละนะครับ ซึ่งวันนี้คือวันศุกร์ถามว่าวันศุกร์คือวันนี้ลูปไหนบ้างในภาพนี้ที่เราพอจะสามารถทำได้ นะครับทำได้ด้วยตัวพระองค์เองได้แต่ละคนเองคุณว่าอันไหน เราลองพิมพ์มาในห้องแชท นะครับเพราะมันจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วถูกไหม นั่นแสดงว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีอีเวนต์งานกลุ่มเข้าอาจจะไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มี center ละถูกไหมครับวันนี้ถูกไหมบางคนไม่ไม่มีรอบ center ไม่มีรอบเวิร์กช็อปไม่มีอะไรของกลุ่ม ไม่มี เอ็น ไอ เอส แน่นอนวันนี้ถูกไหมแล้วก็ไม่ได้มี บี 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 วันอาทิตย์ สิ่งเดียวในวันนี้ที่เราทำได้คือ one on one presentation นี่ คุณสามารถออกทำเคสในวันนี้ได้ หรือว่านัดซูมคุยกับคนในวันนี้ แล้วก็สปอนเซอร์แล้วก็ชวนเข้า เอส โอ ในวันพรุ่งนี้ นะครับใครคิดว่าวันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่เราก็จะมีเคสบางเคสบ้างพิมพ์เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาในห้องแชทเลยครับนะครับ นะ ผมเนี่ย เมื่อวานเนี่ยมีคน จองบัตรเข้างานเพิ่มผมเล่า ผมจะถ่ายทอดการเคลื่อนคนผ่านทางประสบการณ์เคสจริงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเคสหลายๆเคสที่ผมคุยในเดือนนี้นะ เคสนี้ นะเคสนี้นะครับ ผมเอาเคยขึ้นในงาน เอ่อ เอ็น ไอ เอส ละนะครับ แล้วน้องน้องเนี่ยก็อยู่ในห้องด้วย อยู่ในห้องซูมวันนี้ด้วยนะครับ นะครับน้องที่อยู่ในห้องรบกวนพิมพ์มาให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่า ภาพนี้เกิดขึ้นในปีอะไร ลองพิมพ์มาในห้องแชทได้ไหมครับ นะครับ คุณรู้ไหมเคสเนี้ย เกิดขึ้นนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยเป็น แอล โอ ไอ อ่ะน้องตอบมาแล้วฮะ สองศูนย์หนึ่งห้า นี่คือเคส ในวันที่ผม มีรายได้ศูนย์บาทตอนนั้นคือเดือนแรกของการทำธุรกิจ นะครับ และนี่คือ สองศูนย์สองห้า สตาร์ทธุรกิจ ใช้เวลาดำเนินการ สิบปี นะครับ คุณว่าธุรกิจนูสกินสุดยอดไหมขอเลขแปดแปดให้ธุรกิจนูสกินด้วยครับ นะครับ ต้องบอกก่อนนะผมทำธุรกิจเครือข่ายอื่นมาผมไม่เคยมีภาพอย่างนี้เกิดขึ้น ภาพอย่างนี้แปลว่าอะไรภาพอย่างนี้แปลว่าเราคุยเมื่อสิบปีที่แล้วบนโต๊ะเนี่ยก็คือนูสกิน และสิบปีผ่านมา เราก็อยู่ในธุรกิจนูสกินคุณว่าธุรกิจนูสกินสุดยอดหรือสุดยอดหรือสุดยอดหรือโคตรสุดยอดพิมพ์มาในห้องแชทครับ มันเป็นธุรกิจที่เราสามารถทำได้ตลอดชีวิตนะตามคนเดิมก็ยังตามอยู่ที่ธุรกิจเดิมนี่แหละ นะ ทีนี้ไฮไลท์ของภาพนี้ที่ผมจะแบ่งปันการเคลื่อนคนคืออย่างนี้ คือน้องวินเนี่ย ตัวเขาเนี่ยล็อกตัวเองในงาน เอส โอ แล้ว ตัวเขาล็อกเรียบร้อยแล้วนะล็อกแล้วนะ แต่ภรรยาของเขาเนี่ย ยังไม่ได้ล็อกตัวเองในงาน เอส โอ นั่นก็แปลว่าวันนี้ คนคนหนึ่งตัดสินใจมาเข้างานแต่อีกคนคนหนึ่งไม่ได้ตัดสินใจ ทันนะและเหตุการณ์ในภาพเนี้ยเหตุการณ์ในภาพเนี้ย มันคือวันพุธ แล้วอ่ะมันคือวันพุธที่ผ่านมาแล้วอ่ะซึ่งมันใกล้มากๆแล้ว โอเคอ่าทุกคนใครเข้าใจสิ่งที่ผมเล่าพิมพ์มาว่าเข้าใจในห้องแชทด้วย นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดก็คือ เวลาเราทำเคสหรือคุยกับคนเนี่ย ผมถามว่าเวลาเราคุยกับคนเวลาคุยเคสเนี่ย บทสนทนาเวลาคุยเนี่ยคุณคิดว่าการพูดคุยเนี่ย เราควรจะคุยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คนของเราคุยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าวันนี้ เราพูดอย่างเดียวเนี่ยนะคุณจะไม่สามารถ ทำสิ่งที่คุณรันสอนได้คือการเก็บ ฟอร์มของเขา เข้าใจใช่ป่ะคือเคสเนี้ยมันเป็นการคุยกันเหมือนคุยกันห้าสิบห้าสิบผมคุยครึ่งนึงเขาคุยครึ่งนึงเพื่อเพื่ออะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมรู้ดีว่าวันนี้ผมจะต้องเคลื่อน ภรรยาเขามา เอส โอ ให้ได้ นี่คือโจทย์ นะครับทีนี้การเคลื่อนคนก็คือ การย้ายคนจากจุดที่เขาอยู่ไปยังจุดที่เราต้องการให้เขาอยู่ นะ ผมรู้ว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเขายังไม่ได้จัดตาราง เอส โอ เลยแล้วไม่มีผัง เอส โอ อยู่ในหัวเขาเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว ถูกปะผมและภรรยาก็ต้องคิดว่าเราจะต้องคุยอะไรให้เขาไปงาน เอส โอ นะครับหลักการของการเคลื่อนคนก็คือคน จะ เคลื่อนถ้าคุ้ม เราพิมพ์มาในห้องแชทได้ไหมครับเคลื่อน ถ้าคุ้ม นะโจทย์โจทย์ก็คือว่าเออ มันจะคุ้มอ่ะเขาอย่างไรที่เขาจะอยู่ในงาน เอส โอ เราต้องคุยประประเด็นไหนให้เขาเข้าใจว่างาน เอส โอ เนี่ยมันสำคัญ ผมต้องทำภาพหนึ่งให้ได้ให้ได้ก็คือผมต้องสร้าง น้ำหนัก ความสำคัญของงาน เอส โอ อันเนี้ย ให้ได้ เพื่อที่ทำให้ความสำคัญของเสาร์อาทิตย์ของเขาเนี่ย มันเบามันเบาลงไปเบาคือน้ำหนักมันเบาลงไปต้องทำให้ตาชั่งข้างเนี้ยมันหนักให้ได้ นะครับคุณคิดว่าสำหรับเคสเนี้ย เท่าที่ฟังมาเมื่อกี้คุณคิดว่าอะไรคือความคุ้มค่า ของงาน เอส โอ ในมุมมองที่เราฟังมาเมื่อกี้ เราลองทายมาในห้องแชท นะครับ คือเคสเนี้ย ตัวของ แฟนเนี่ยเขาเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยก่อน หมายถึงว่าเข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ก่อนและจริงๆแล้วเนี่ยมันก็กินระยะเวลามานานที่เขาเนี่ยเคยเห็นธุรกิจแบบนี้มา ทันนะแต่ภรรยาเขาเนี่ย ไม่เคยอยู่ในธุรกิจแบบนี้เลย ไม่เคยเลยนะ แล้วก็คิดว่าตัวเอง ก็น่าจะไม่มีความสามารถมากนักในการทำเพราะรู้สึกว่า แฟนเนี่ยหรือสามีเนี่ย คล่องธุรกิจแบบนี้มากกว่าแล้วก็ทำได้มากกว่า คุณคิดว่าอะไรจะเป็นบทที่ผมกับภรรยาจะเหลา เพื่อให้เขาเนี่ยมางาน เอส โอ อ่ะเราลองพิมพ์มาในห้องแชท นะครับสมมุติคุณอยู่หน้าเคสเนี่ยเนี่ยผมบอกผมบอกประวัติไปคร่าวๆแล้วมันประมาณเนี้ย คุณคิดว่าคุณจะคุยคุยอะไรให้เขามาในงาน เอส โอ นะครับ อ่า ภรรยาของผมพูดเรื่องนี้คือ ขอ หนึ่งปี เพื่อที่จะได้ ออกจากงานไปดูลูก นี่ อ่า คุ้มค่าไหม นะฮะ คุ้มค่าไหม นะฮะ นี่คือช็อตที่หนึ่ง และช็อตที่โอมาคุมสามี <laughs> เฮ้ยแล้วคุณปาล์มอะไรเนี่ยนะ ก็ใกล้เคียง ผมบอกว่าอย่างนี้ ตอนเนี้ยเลเวลธุรกิจเนี้ยของน้องเปิ้ลกับน้องวินเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหม น้องเปิ้ลบอกอืมใช่พี่หนูรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเก่งกว่าหนูเพราะว่าเขาน่าทำมาเยอะกว่าหนูหนูพยายามนะ งานนี้ สองวันถ้าเปิ้ลมางานนี้ ความสามารถของเปิ้ลในธุรกิจนี้จะวิ่งขึ้นมาเท่ากับวิน น้องสองคนจะเก่งเท่ากัน นี่คือบทชวนของผม เรียบร้อย เอส โอ อีกหนึ่งใบ นะครับ คุณเห็นไหมครับ ความคุ้มค่าแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกัน สำหรับเคสเคสเนี้ยสิ่งที่เขารู้สึกมาตลอดก็คือเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เก่ง ตัวเขาเนี่ยทำได้ตัวเขาทำไม่ได้แต่สามีเขาน่าทำได้เพราะว่าก็อยู่ในธุรกิจแบบนี้มาบ้าง ถูกไหมซึ่งเขากับเพนก็เหมือนกันก็คือผมเข้ามาทำธุรกิจนี้ก่อน ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจเขามันมีอยู่สองเรื่องก็คือหนึ่งคือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะออกจากงาน มาดูลูกกับสองคือเขาไม่เก่ง ผมก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้าเขาถ้าเขามางานเนี้ย เอส โอ เนี่ยนะเขาจะ เก่งขึ้นมาพรวดเดียวเลยในเวลาสองวันนั้น และนี่คือความคุ้มค่าของเคสนี้ นะครับ วันนี้จะมีเวลาเหลืออีกตั้งหนึ่งวัน ผมแน่ใจว่าถ้าวันนี้นะครับเราเนี่ยนะ ชวนใครบางคนนะ ก็จะได้คำตอบคือมากับไม่มานะฮะ แต่ถ้าเกิดวันนี้ เราไม่ได้ชวนคำตอบของคนนั้นก็คือไม่มาแน่ๆ นะครับฉะนั้น จะฝากไว้นะครับไม่ว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่เราก็สามารถเคลื่อนคนไปงานได้ นะก่อนเนี้ยก่อนเนี้ยก่อนที่จะบรรยายวันเนี้ยเมื่อกี้ก็เพิ่งมีทีมงานสายลึกไลน์มาบอกพี่โป้งครับบัตร เอส โอ ผมไปด้วยนะครับผมว่าอ่ะไปด้วยก็โอนมาเนี่ยกูดูเวลาดิ เจ็ดโมงสี่สิบสอง นี่คือ today นะ Today เลยนะครับ วันนี้เลยนะครับ นะครับ นั่นแสดงว่าวันนี้ฮะ ตราบใดที่งานยังไม่เริ่ม เราก็สามารถเพิ่มคนเข้าไปได้ และมั่นใจว่างาน เอส โอ ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งในงาน เอส โอ ที่ดีที่สุดตั้งแต่ทุกๆคนเคยเข้ามา และขอให้ทุกท่านเจอกับสุดยอดผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าตาองค์กรทุกคนไปตลอดกาลในงาน เอส โอ ในรอบนี้ครับ แล้วพบกันที่งาน เอส โอ พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผมคือมาให้กับ เอ็ม ซี ครับ สวัสดีครับ
อ๋ออยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์ขอบคุณขอบคุณนะคะ เข้ามาในช่องแชทแทนการขอบคุณนะคะ คุณโป้งนะคะ แบ่งปันได้อย่างสุดยอดมากๆ ได้เทคนิคแบบเกินกว่าคุ้มเลยนะ วันนี้ถ้าทุกคนเอาสิ่งที่คุณโป้งนะคะ แบ่งปันไปใช้เชื่อว่าวันนี้นะคะ เราจะสามารถนำพาใครบางคนที่เขามีเป้าหมายในชีวิต และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจนูสกินอะไปที่งาน Success Olympic ด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะ ในวันนี้นะคะ ใครจะไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วจะเคลื่อนคนเข้างาน เอส โอ ในวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะคะ พิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทเลย พิมพ์คำว่าเราเข้ามาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์กับ New Influencer Series กับ โอ ที จี ค่ะทุกคน วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ พบกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ลงทะเบียนนะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า นะคะ เราเริ่มลงทะเบียนประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ พบกันเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกานะคะสำหรับขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า เราเจอกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นในรอบวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเรานะคะ สามารถเข้ารอบไหนได้บ้างนะ อยากให้ทุกคนนะคะ ติดต่อโค้ชในสายงานได้เลย แล้วขอเวลาสำหรับการลงทะเบียนเข้างานในวันพรุ่งนี้ของตัวเองนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะสามารถเข้าแต่ละ session เนี่ยไม่เท่ากันนะ ดังนั้นติดต่อโค้ชขอตารางได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่งตัวนะคะ สวยหล่อเหมือนเราเนี่ยเป็นเจ้าของงานนะคะ แล้วไปสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ พบกันนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะที่งาน Success Olympic ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณฟ็อกนะคะ คุณรันนะคะ แล้วก็คุณโป้งที่มาแบ่งปันให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ แล้วเรานะคะ ขอขอบคุณนะคะ อยากให้ทุกคนกด สองสี่สอง เข้ามาในช่องแชทแทนการขอบคุณคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ด้วยนะคะ ที่ได้จัดคลาสดีๆแบบนี้ แล้วพบกันค่ะ ไปเจอท่านนะคะ คุณตินและคุณจิรวรรณนะคะ ในงาน Success Olympic ในวันพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ